อ่าสวัสดีนะครับผมพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง sunnyliu ช่องสำรองนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมอยู่กับ ไอ ดี ในเซิร์ฟเวอร์ Dark Gogo กันนะครับ พอดีว่าผมจะสุ่มหาคุกกี้ตัวใหม่ก็คือกัปตันแบ็คโพนะครับ สุ่มติดไว้ใน ไอ ดี นะครับณตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้ดีมากน้อยขนาดไหนแต่ในคุกกี้หลายๆตัวของเกมนี้เนี่ยหลายๆตัวเนี่ยเฮ้ยตอนที่มันมาตอนแรกมันอาจจะดูกลางๆ หรือไม่ดีปรากฏสักพักเฮ้ยมันได้ใช้งานไม่โหมดใดก็โหมดหนึ่งอย่างเช่นซากุระหรือน้องหมามาแรกๆก็แบบไม่ชัดเจนใช่ไหมสักพักก็ชาร์จหรืออะโฟกาโตอะไรประมาณนั้น ฉะนั้นผมเลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะสุ่มหาเจ้าตัวเนี้ยติดไว้ใน ไอ ดี Serve Dark Gogo เหมือนกันนะครับ เนื่องจากมันเป็นตัว damage เนี่ยถ้ามันได้ใช้งานก็คงต้องอาศัยดาวในในระดับหนึ่งฉะนั้นผมจะทุ่มหมดตัวเลยเท่าที่มีใน ไอ ดี นี้ก็น่าจะตกประมาณ เจ็ดแปดหมื่นเพชรนะครับผมมา let's go นะครับแล้วก็เผื่อลุ้น Black Pearl ออกใน ไอ ดี นี้ซะด้วยนะครับโอ้ เปิดมาได้มาเลยสี่ก้อนนะครับผมลุยต่อครับ ฟึบเฮ้ย คัดอุ้ยเป็นเสียงผู้ชายนะครับผม พอเสียงผู้ชายก็จะเป็นแบ็คเพร์ลไม่ใช่ <laughs> เป็นคาเวียเออกัปตัน ผมผมผมเรียกมันว่าหนวดดำได้ไหมเนี่ยเรียกว่าน้าหนวดน้าหนวดอะเออง่ายดีหนวดดำอะไรเงี้ยนะครับเออเรียกว่าหนวดดำแล้วกัน มันมีหนวดไหมเออเออหนวดดำเออหนวดดำแล้วกันนะครับผม เอ้ยเข้าไลน์มาด้วยนะครับผมได้ใช้ตีบอสนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้ผมก็ทำทีมตีบอสตัวสองก็จะได้ใช้เข้าไลน์ด้วยแจมแจมแจมนะครับผม เฮ้ย อุ้ยหมาป่าเอ้ยหินราชนีมาอีกสามนะครับ อ่ะเคลียร์พิมพ์ตัดก่อนนะครับผมเผื่อออกกับพิมพ์ตัด ถามว่าผมหวังอะไรก็ถ้าทุ่มหมดตัวแล้วเนี่ยผมหวังว่ามันตกประมาณ เจ็ดหมื่น ใช่ไหมผมอยากได้สักสามดาวนะครับต่ำๆนะ ถ้าสี่ดาวเนี่ยก็ดวงดีมากนะครับผม คือถ้าสุ่มประมาณ เจ็ดหมื่น เพชรแล้วได้สี่ดาวเนี่ยผมว่าอยู่ในเกณฑ์ดวงดีสุดๆนะครับสำหรับผมนะ โอ้โหหนึ่งทีไม่ออกว่ะ อืมไม่มาเว้ยนะครับผม โอ้โห common นะครับสุดยอดมา let's go นะครับถึงเวลาทุ่มเพชร พ่อมดอ่ะไปก่อนนะครับแล้วก็เราจะได้ไมเลทด้วยนะครับ เอ้ย โอ้โหไม่มี cutscene ตอนนี้ ไอ ดี นี้ตัวที่ยังไม่มีเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเหมือนกันก็คือ Black Pearl นะครับถ้า cutscene อ่ะตัวนั้นแน่นะครับผม พอผมกด skip โอ้ยโห นี่เป็น Legendary ไม่ใช่เป็นตัวสูงกว่า Epic ที่ผมอยากได้น้อยที่สุด สำหรับผมผมมองว่าตัวนี้กากที่สุดนะครับมันมีกี่ตัววะมีหกประมาณแปดตัวมั้งนะครับผมที่เป็นสูงกว่า Epic ดันออกตัวที่กากหนึ่งในแปด ออกตัวกากสุดสุดยอด very good อ่ะลุยต่อนะครับผม skip ไหม skip เออออกลูกเกดนะครับสองก้อนไม่ใช่สองตัว เฮ้ยฟึบอุ้ยหินตัวใหม่อีกสองนะครับผม สุ่มต่อครับ โอ้ย ลุยต่อครับ พ่อมด โอ้ยออกเป็นกัปตันนะครับผมหนึ่งก้อนเฮ้ยกัปตันเป็นตัวไม่เห็นเลยว่ะชิบหายแล้วไอดีนี้ สวยแน่เลยผมว่าแตกแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเจ็บแปดหมื่นออกตัวเดียวเนี่ยผมว่ามันจะเกิด <laughs> นี่มันไอดีดาร์กโกโก้ในเซิร์ฟดาร์กโกโก้ แต่เสียดายผมขึ้นสี่ดาวมานานแล้วดิ เออแต่ก็ได้เจ้าตัวเอ้ยน้องโดดดำอยู่ ไอดีนี้คือดาร์กโกโก้โอ้โห Ancient ออกตัวที่สองดวงโคตรดีครับ แต่อีกนานหน่อยนะกว่าจะขึ้นห้าดาวอาจทำไปเรื่อยๆนะครับผม คือถ้ามันได้ตอนผมมีสามดาวผมจะดีใจมากเพราะว่าสามไปสี่มันใช้เจ็ดสิบมันก็เออดูเป็นไปได้ใช่ไหมแต่สี่ไปห้าเนี่ยตึงมือเกินไปหน่อยแล้วหุยน้ำตาลหิมะนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ทีม summon ตีบอสสามแต่ไอดีนี้ไม่ได้ทำทีม summon นะครับไม่ได้ใช้ พ่อมดอุ้ยหินโฮลี่ จะรักอะไรกันนักหนาโฮลี่เนี่ยฮะ รักเหลือเกินรักเหลือเกินนะครับผมอ๋อได้หินเอแคมาหนึ่งนะครับแต่หินพวกเอ็กเพรสโซ่มันม่วงไม่ออกเลยนะไม่ใช่หินเป็นตัวเออ อ่าได้หินกับโอ้โหชิบหายแล้วกัปตันนี่คือไอดีนี้โคตรเกลือเลยแต่ จะเรียกว่าเกลือก็ไม่เชิงเพราะว่าเมื่อกี้กำลังจะขึ้นเสียงสูงเลย <laughs> จะเรียกว่าเกลือก็ไม่เชิงเพราะว่าเราได้ Dark มาหนึ่งนะครับถ้าใครที่แบบไม่ได้มี Dark สี่ดาวเดี๋ยวผมว่าจะดีใจหรือแบบ Dark เกือบเกือบขึ้นดาวต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับ
มาถึงทะเลสี
เฮ้ย
เกรงกลัว
<laughs> เฮ้ย แม่งไอดีไอดีลูกรัก จี เอ็ม ชัดๆ ไอดีหลักผมมะ ไม่รู้คลิปไหนลงก่อนอ่ะมันมีคลิปที่ผมสุ่ม ไอตู้นั้นอ่ะ ไอดีนี้โอ้ อะดวงดีก็คือดวงดีวะลูกรัก จี เอ็ม จริงๆว่ะไอดีนี้
เดี๋ยวได้เจอความวิเวกแห่งท้องทะเลลึกแน่
แล้วมันออกกันในตู้โอ้โหคาเวียช่างแม่งคาเวียช่างแม่งเอา Black Pearl ก็พอ ช่างคาเวียมันไปนะครับ โอ้ my god โอ้โห โอ้ยกัปตันคาเวียรัวๆขึ้นกี่ดาวแล้ววะสามห้าเอาเพิ่งขึ้นสองดาวเองมั้งนะครับ โอ้โห แป๊บผมผมช็อกอยู่ผมว่าไอดีนี้มัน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 เกิน มันเกินไปโอ้เกินไปวุ้ย เฮ้ยหนึ่งในแปดตัว หนึ่งในแปดแปดตัวถูกปะวะแป๊บหนึ่ง Ancient เออหนึ่งในแปดตัว ออกตัวที่ไม่ต้องการที่สุดสองรอบสุดยอดไปเลย very good โอ้โห นี่ถ้ามันออก Dark อีกรอบนึงนี่โอ้โหใกล้แนวทางห้าดาวเดี๋ยวผมมาแล้วนะครับ อ่าดวงดีก็คือดวงดีครับ อุ้ยฉลามเชอร์เบตสวยนะครับผม ฉลามผมใกล้จะขึ้น กี่ดาววะ ลืมดาวไปแล้วนะครับ โอ้โหโฮลี่นี่ผมกดขึ้นอ่ะกดขึ้นได้ไอระดับนี้มันใช้แค่เงินไม่ได้ใช้ของนะครับ
น้ำเบอร์รี่คนไหน จงตามข้ามา
อ่ะอัพคาเวียกันหน่อยดีกว่าของ ไอ ดี นี้นะครับ คาเวียคาเวียนะครับ
ทะเลสีดำน่ะ
ฟึบ
บ้าก็กล้าสุดๆไป
แต่ผมน่าจะทำเวลเจ็ดสิบ Black Pearl ก่อนนะครับ ไอ ดี นี้นะน่ากว่าน่าจะพอทำตัวเดียวมั้ง ถ้าสองตัวจะทำขึ้นสองตัวนะครับ เออ
ใบเรือ
โอ้โห ผมยังไม่ถึงสามดาวนะ เกลือคาเวียแต่ไม่เกลือตัวอื่นนะครับ มา อัพอัพอัพ Black Pearl ก่อนนะครับ นี่คือตัวเอกของคลิปนี้นะ
คุกกี้เก่งๆก็ไม่แย่หรอก
<laughs> อ่ะผมเตรียมลูกกวาดไว้สำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ อ่า โอเค skill ไม่รู้จะได้ถึงเลเวลไหน เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเพิ่งอัพซากุระไป โอ้ชิบหายเลย <laughs> เพื่อ skill ไม่ไหว อ่าไว้ก่อน โอเค แล้วก็ต่อไปอัพกัปตันดีกว่ากัปตันนะครับ ลูกกวาดผมพอมั้งนะครับ กัปตันกัปตัน
ราศีเรือชาร์กน่ะโตเป็น
อุ้ยพออยู่สองตัวสวยนะครับผม
ก่อนยิ่งกว่านี้
อ่ะกัปตันนะครับ
ที่สุด
ฟึบ กดขึ้นเลเวลเจ็ดผงสายระเบิด โอ้ไม่พอเหมือนกันวะ <laughs> ขาดผงกาเหมือนกันเลย อ่า โอ้โห มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะคลิปนี้นะครับ ผมลูกกวาดผมน่าจะเหลือได้อีกตัวหนึ่งมั้งนะครับ ผมกะว่าจะเอาขึ้น ตัวเลยเดี๋ยววะ มิ้นหรือสมุน เดี๋ยวรอดู meta ตีบอสก่อน ไอดีนี้เดี๋ยวคงอาจจะหาตัว แต่โฮลี่ผมจะไม่อัพมันนะ
แก้วกันแล้ว
คุณคิดดูคิดอย่างนี้คิดอย่างนี้
ก็นับเป็นสหายของข้า
ไอตัวที่สูงกว่า epic อะนะครับ มันมีมันมีแปดตัวใช่ไหม ราชินีอะผมไม่ได้อัพเพราะลูกกวาดไม่พอจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้งาน แต่ถ้าต้องเลือกราชินีกับโฮลี่
แก้วกันแล้ว
ผมคงอัพราชินีก็คือคุณคิดดูว่าผมไม่อัพมันตัวเดียวครับ ออกถี่มากตั้งแปดตัวออก โอ้โห คลิปนี้เราออกสูงกว่า epic กี่รอบวะสี่รอบ อวยเกินนะครับไอดีเนี้ยอวยเกินนะครับแวมไพร์ก็สิบดาวโคตรเร็วอวยเกินนะครับผมสุดยอดนะครับ ประมาณนี้แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวไอดีนี้ผมต้องไปดูก่อนว่าไมเลผมจะแลกอะไร แต่แผนเท่าที่วางไว้อาจจะแลก S แล้วก็ฟินองเซียมั้งนะครับผมอืมแล้วก็มันม่วงสามตัวนี้อาจจะเล็งๆไว้เดี๋ยวค่อยไปตัดสินใจหลังหลังไมค์แล้วกันนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้สมบัติมันเลเวลสิบสองแล้วนะครับไมเลมันไม่ได้ใช้ทำอะไร เร่งเวลาก็น่าจะยังไม่ค่อยเหมาะสำหรับในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ